สไมล์Kids TV ค่ะวันนี้พบกับช่องสไมล์คิดทีวีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลสไมล์จะมาเปิดปุ่มหน้ามา
เป็นความใฝ่ฝันของสไมล์ว่าสไมล์อยากจะตัดผมหน้าม้า หลังจากที่เราไม่ได้อัพคลิปลงช่องมานาน คลิปแรกที่เราจะลงคือคลิปสไมล์
คิดทีวี
ไม่ใช่สไมล์จะไปทำอะไร
ไปตัดผมหน้าม้า
ดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ ไปไปเลย
บ้า
อ่ะใส่แมสก่อน
แวน
ไปอ่ะติดก่อน ถึงไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ ไม่มีไข้ บาย เข้าห้างไปเลย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
<laughs> อยากตัดผมหน้าม้า อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
มาหนู ป้
<laughs>
าก็อยากตัดนะคะ
ป๊าอยากตัดเหรอป๊าไม่ตัด
ป้าบอกว่าป้าอยากตัด
ไป นี่มาถึงร้านตัดผมแล้วเรามาตัดร้านยูเทิร์นนะคะ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ อันนี้เป็นร้านประจำของป๊าป๊ามามีคุณปู่คุณย่า คือทั้งครอบครัวเลย ที่จะตัดร้านนี้ พร้อมยัง <laughs> วันนี้ลุงเอกไม่อยู่แน่เลย วันพุธ ใช่ไหมมาเดินเข้าลูก บอกพี่เขาจะมาทำอะไร สวัสดีค่ะ
ตัดผมหน้ามา
อันนี้ลุงเอกไม่อยู่ใช่ไหมคะ น่าไง ไม่เป็นไรใครก็ได้ค่ะหน้าม้าหนูเนี่ย รอก่อนไหม หรือว่ามีใคร ไปเดินตาม รอก่อน ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม <laughs> เดี๋ยวรอพี่เขามาตัดให้ พร้อมยัง พร้อมยังคะ <laughs> เด็กตื่นเต้น อันนี้พี่เขากำลังแบ่งให้ดูอยู่นะคะ ด้วยสไมล์ แสกกลางบ่อยมาก ไม่รู้หน้าม้าจะมาให้สไมล์ไหม
มองตามองไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> ค่อยดูทีเดียวตอนที่ ได้หน้าม้าสวยๆแล้ว โอเคไหม นั่งเฉยๆนะคะ
ป้าตา
พี่เขาไม่ตัดตาหนูหรอก แต่มันจะเบี้ยวให้หนูอะไร <laughs>
แค่เรายัง
ไม่ต้องตื่นเต้นนั่งเฉยๆ ไม่ต้องก้มขนาดนั้น <laughs> วุ๊บ เฮ้ย มันอยู่นี่แล้ว
เงยหน่อย เงยแป๊บนึงค่ะ
สบายจะมีหน้าม้าแล้ว เงยเงยลูกเงยหน้าเออหน้าตรงๆอ่ะ
ร้อนมาก
หน้าตรงๆเออ
ร้อนมาก
นิดเดียวลูก
หายโหด
ได้อยู่ค่ะ
ครั้งแรกเหนื่อยเลย
เลยเงยเงย
เป็นนางแบบต้องเงยหน้านะคะ
ต้องเงยหน้าไม่งั้นพี่เขาไม่เห็นหน้าม้านะ เงยเงยไว้ลูก
ทำนานไหมคะ
ไม่นานแป๊บเดียวค่ะ อยู่นิ่งๆค่ะอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องจับเดี๋ยวพี่เขาจัดให้ <laughs> อยู่เฉยๆเดี๋ยวแหวง เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูตอนนี้ยังเปียกอยู่
ตอนให้จะหนาวนาน
เหรอ อยู่นิ่งๆก่อนนะคะเดี๋ยวหน้าม้าแหว่งนะคะ
เหงา
เหนียวอะไรอ่ะ <laughs> นั่งพิงเลย <laughs> เย็นไหม
ล้างมือ
<laughs>
แมว
ว้าวหน้าม้าแรกของสมาย อยู่นิ่งๆลูก สมายพี่หน้าม้า ขอเปิดแมสให้แม่ดูหน่อย ไหนดูเลย นี่หน้าม้าสมายนะคะ เหมือนเวลาแม่ตัดเลยเดี๋ยวป๊าจะแซวเป็นอัลปาก้า <laughs> เป็นไงบ้างคะ ชอบไหม ชอบเดี๋ยวพี่ใดให้
สบายนะ
ใกล้แล้ว ได้ให้มันตรง ดังเลย นั่งให้พี่ดูก่อน เก็บรายละเอียด หลับตาหลับตา ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> ได้ม้าสมใจแล้ว
นี่คือของหนูเหรอ
ปิดเทอมนี้ได้ม้ามาแล้ว เรารู้สึกเป็นไง
รู้สึกดีใจอะค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของหนูมากเลยค่ะ
ชอบไหม
ชอบมาก
<laughs> ตื่นเต้นว่า ตอนตัด
ตื่นเต้นมาก
กลัวเขาตัดคิ้วไปด้วยไหม
กลัวค่ะ
กลัวเข้าตาปะ
ไม่กลัว
ไอ้กลัว ชอบไหม ไหนหันข้างให้ดูสิ นี่ อ่ะ อีกข้างหนึ่งนี่ อ่ะโต๊ะหน้าตรงหน้าตรง อ่ะจิ้ว <laughs> โอเค อ่ะ ปิดแมส ปิดแมส
กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไว้รอดูสไมล์คลิปหน้านะ ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรกันดี
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสไมล์ด้วยนะคะ